พาไปที่จังหวัดสตูล มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามีสาวคนหนึ่งค่ะ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมานิคนแรกเลยนะคะ ที่สามารถสอบติดคณะพยาบาลศาสตร์ได้สำเร็จ สาวน้อยคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเธอเรียนดีมาโดยตลอด เกรดเฉลี่ยเนี่ยสามกว่าเลยนะ แล้วการสอบติดคณะพยาบาลศาสตร์ได้ครั้งนี้เนี่ย เธอจะรู้สึกอย่างไร ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
My name is Bill. I am sixteen years old. I come from Thailand. I live in Satun. I am ราชประชานุเคราะห์ four to school. หนูมาอยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ป สอง ค่ะ จนถึงตอนนี้หนูกำลังศึกษาอยู่ชั้นม หก แล้วก็สอบติดคณะพยาบาลศาสตร์ที่ราชภัฏเพชรบุรี จบแล้ว หนูอยากมีงานทำแล้วก็จะได้ไปช่วยเหลือครอบครัว แล้วก็ได้ไปต่อยอดให้พี่น้องที่ไม่ได้เรียนที่นั่น แล้วก็อยากให้เขาศึกษาเหมือนกับหนูค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความในใจของน้องบิวนะคะ น้องบิวศรีทันโต สาวน้อยจากกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมานิ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง จังหวัดสตูลค่ะ สอบติดคณะพยาบาลศาสตร์นะและวิทยาการสุขภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี โดยน้องบิวนะคะได้เกรดเฉลี่ยถึง สามจุดศูนย์แปด สามกว่านี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ น้องบิวเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า ตลอด สิบเอ็ด ปีที่เรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ น้องบิวเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะทางด้านวิชาการ ทักษะชีวิต แล้วก็ทักษะอาชีพตามหลักสูตรที่โรงเรียนจัดการเรียนการสอนด้วยความตั้งอกตั้งใจ และความมุ่งมั่นมาโดยตลอดนะ เพื่อตามหาความฝัน ที่ตั้งใจว่าจะเรียนให้จบค่ะเพื่อไปเป็นพยาบาล ดูแลคนในชุมชน ดูแลคนในครอบครัวกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมานิด้วยกันนี่แหละค่ะ เพื่อให้พวกเขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็อยากเห็นน้องๆเนี่ยได้รับโอกาสเหมือนอย่างตัวเองด้วย ในขณะเดียวกันเราก็ไปพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบสอง นะ นางสาวสุพรรณษาแก้วเพิ่มพูนค่ะ ซึ่งเป็นผอ.โรงเรียน ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าทางจังหวัดสตูลนะคะได้ดูแลนักเรียนด้อยโอกาสทางการศึกษา ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแบบอยู่ประจำทั้งหมดในโรงเรียนค่ะ ปัจจุบันนะคะมีนักเรียนจากชนเผ่าซาไกหรือว่ามานิมาเรียนที่นี่จำนวนเจ็ดคน จบการศึกษาไปหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังศึกษาอยู่หกคนค่ะ โดยน้องบิวนะคะเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสค่ะ เข้ากับเพื่อนๆได้ดี อัธยาศัยดีนะ มีผลการเรียนเกรดเฉลี่ยก็ดีด้วย ทางโรงเรียนเนี่ยก็ทราบว่าน้องเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นพยาบาลทหาร ก็เลยช่วยเติมความฝันให้เป็นจริงอ่ะในการเติมวิชาการนะด้านการเรียนพยาบาลให้เข้มข้นแล้วก็ช่วยกันติวให้กับน้องบิวในที่สุดนะก็สอบได้ผ่านด้วยไม่มีปัญหาเก่งจริงๆนะคะทีมงานรายการเรื่องดีๆทั่วไทยของเราขอชื่นชมน้องบิวนะคะแล้วก็ขอให้น้องบิวนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นพยาบาลสมดังตั้งใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ